สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวของ Dogecoin แล้วก็ Shiba Inu นักวิเคราะห์เชื่อว่า Shiba Inu แล้วก็ Dogecoin เนี่ยราคาอาจจะยังไม่พุ่งในปีนี้ แต่อย่างไรแล้วก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลยคริสติโน เอฟกิโอนักยุทธศาสตร์ด้านสกุลเงินอาวุโสของ d e l i f e c บริษัทในเครือ IG Group กล่าวให้สัมภาษณ์กับ Yahoo Finance ว่าเขาจะแปลกใจมากหาก Shiba Inu และก็ Dogecoin มีตลาดที่ดีในปี 2022 นี้ ก็จะบอกว่าข่าวนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบกัน คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใด และเขายังบอกอีกว่าเขาเชื่อว่ามีเพียงอีลอน มัสก์เท่านั้นที่จะสามารถกอบกู้เหรียญทั้งสองนี้ ด้วยการปั่นราคา Twitter ก็จะบอกว่า อีลอน มัสก์เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบ Dogecoin หรือว่าเป็นคนหนึ่งที่ถือ Dogecoin ในขณะที่ FGO นั้นมองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นขาลง เขาเชื่อว่า BTC หรือว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด นักวิเคราะห์คาดกันว่า เอาคอยหรือว่าเหรียญมีมเนี่ยจะมีราคาที่ร่วงลงอย่างรุนแรง แล้วก็ลึกถึงลึกมากยังกล่าวเสริมอีกว่า Bitcoin กำลังผ่านวิกฤตแห่งศรัทธาไปพร้อมๆกับ ตลาด crypto หลังจากที่ BTC ล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายที่ 100,000 ดอลลาร์ที่ถูกคาดการณ์โดยโมเดล Stock to Flow รวมถึงนายทอมลีด้วย ก็จะบอกว่า ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจกันทีเดียว เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาข้อมูลอื่นๆมาเปรียบเทียบกันได้ นี้เขายังชี้ให้เห็นถึงความจริงที่ว่าอัตราการทำธุรกรรมออนไลน์ลดลงพร้อมๆกับจำนวนกระเป๋าเงินที่ใช้อยู่ บิตคอยปิดกราฟปี 2564 ที่ 46,439 ดอลลาร์บนเว็บเทรดของ Bitstamp ซึ่งทำสถิติสูงสุดในรอบ ปีสูงสุดเท่าที่เคยมีมา อย่างไรก็ตามราคาของมันลดลงถึง 31.47% จากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในขณะนี้ ผู้เข้าร่วมตลาดหลายคนที่เคยคาดว่าราคาของมันจะไปถึงตัวเลข 6 หลัก เมื่อปลายปีที่ผ่านมานั้น อาจต้องรู้สึกผิดหวังอย่างไรแล้วก็ ทุกคนก็ศึกษาแล้วก็วิเคราะห์หาข้อมูลอื่นๆกันได้ ถ้าเราจะมองอีกแง่มุมหนึ่งก็ได้ ในแง่มุมที่ว่าเป็นข่าวดีหรือว่าเป็นโอกาสของเราที่เราเนี่ยจะได้ซื้อของในราคาที่ถูกหรือว่าได้เลือกซื้อเหรียญต่างๆที่เราชื่นชอบเนี่ยในราคาที่ถูกนั่นเอง ก็จะบอกว่าทุกการลงทุนเนี่ยก็มีความเสี่ยงทุกคนก็ศึกษาหาข้อมูล อื่นๆเพิ่มเติมกันได้ คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใด ก็จะบอกว่า crypto เคอเรนซีเนี่ยเป็น การลงทุนที่ผันผวนมากๆ แล้วก็ สำหรับมือใหม่เนี่ยก็ศึกษาหาข้อมูลกันเยอะๆสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า